สวัสดีสี่ภาคจ้า พ้อกับสาวอ้วนอีกแล้ว มื้อนี้มาซิดเบ็ดคือเก่าจ้า ได้ปลากระทิงหลายโต ปลารวมหลาย กินดีคัก ใส่เหยื่อบ่ทันจ้ะ งัดอย่างเดียวมื้อนี้หมานหมานจ้า
ชิงใหญ่ เกือกดินอ้อมล้อมเลยพี่น้องกูดะโตส่ำแขนจ้ะบ่แม่นโตน้อย บ่ได้ถ่ายตอนดึงขึ้นมาให้เบิ่ง เบิ่งมือจ้ะมือ มือกับโตปลา โอ้ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยโตปลาปลาหลาดจ้ะปลาหลาดปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงนั่นแหละค่ะ อือ คัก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  นี่จ้ะ ตกวันนี้ซิดวันนี้
ดิฉันจะได้ตัวใหญ่ไหมคะไปอีกนะคะรอบหนึ่ง
เดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้องปลดปลาก่อน ปลากระทิงจ้ะปลากระทิงปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดนั่นแหละ ได้ปลากระทิงอีกแล้วพี่น้องนี่นี่ ปลากระทิงก็หัวเสียบหัวเสียบตัวใหญ่เลยจ้ะ สาวอ้วนวางกระดินเด้อเพราะว่า ค่อนข้างที่จิ จับยาก ลายเขาจะลาย ลายปลากระทิง บางคนอาจสิบ่เคยเห็น นี่ <laughs> แต้มที่สองจ้ะ
นี่คือมันเงียบแท้ ไม่ละกันไกลที่
เลิกไปแล้วไปแล้วปลาชิงไปอีกแล้ว โอ้ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อีกหนึ่งแต้ม แต้มหนึ่งจ้า ปลาซิลาด หรือว่าปลาตอง ใส่ก็งามอยู่ได้อจ้ะปลาตองปลาตองปลาตอง จำชื่อได้แล้ว อารมณ์ก็จะประมาณนี้ นี่คือสะพานขามด้วยจ้ะสะพาน สาวอ้วนก็นั่ง ซิดอยู่ใต้สะพาน มากับย่าสองคนคือเก่า คุณย่าขมักเขม้นมัดเบ็ดเบ็ดขาด ถืกปลาใหญ่เบ็ดขาด
จับดีๆกระโดดลงน้ำ
โอ้ ปลากระทิงใหญ่พี่น้อง อู้ย่าเพิ่นได้ย่าเพิ่นได้ มันถ่ายตอนนั้นเอาขึ้นมาบ่ทันจ้ะเพราะว่า
ไม่ได้ตั้งกล้องไว้เนาะ
บ่ สาวอ้วนบ่ได้ตั้งกล้องไว้ตั้งบ่ได้แบตมันสิหมด อืม อืม แล้วได้แล้ว ปลาขาวจ้าปลาขาว ชิว ปลากระทิงกับหัวเสียบหัวเสียบ ได้ปลากระทิงอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ ปลาขาวไซส์งามๆ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ขาวปลาขาว จับท่านจับท่าน ปลาตอง ปลาตอง ปลากา มาอีกแล้วปลาขาวปลาขาว อ้าว ปลากาปลากา อ้าว ปลากา จักมาลอยกินแต่ยามใด ปลาลาดปลาลาด ปลาสิลาดน้อยปลาตองน้อย ได้ปลาตองน้อยอีกตัวพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่ทันตอนสิทธิ์ ปลากา กาหรือว่าปลาหมอสร้างเหยียบเลยพี่น้อง ได้อีกหนึ่งแต้ม ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วค่ะมาแต่เช้าจนค่ำเลย ปลาก็ได้หลายอยู่จ้ะปลานี่ ประมาณสองกิโลเลยจ้ะปลา ตัวใหญ่ๆจ้ะปลา สำหรับตัวนี้ปลากระทิงก็ได้ตายแล้วจ้ะ ปลากระทิง ตัวใหญ่อยู่จ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ